เจ็บท้อง
แม่สอนเจ็บท้อง
หรือว่าไอ้จะเจ็บคลอด
โอ๊ยเร็วๆหน่อยสิ
บ่ทันแล้วลูกเดี๋ยวหน่อยที่ออกแล้ว
เอาแต่เมาอยู่นี่แหละ งานการก็ไม่ยอมทำคณะมันจะชิบหายกับพ่อเองนี่แหละไอ้เทพ
แม่ไปหาพระเอกใหม่ไปเลย เพราะไอ้พระเอก ที่มีเมียตามไปโวยวายไล่แม่ยกทุกที่เนี่ยนะ ใครเขาอยากจะดู
พี่เทพ พี่เทพจะไปไหนอ่ะเทพอยู่ก่อนนะ ไปไหนเลย
ฉันจะไปไหนมันก็เรื่องของฉัน
พี่เทพ
เราไม่ต้องกลัวนะ ยังไงฉันก็เป็นผัวเธอไปจนตายอ่ะ พอใจยัง
โอ๊ยพี่เทพ
ไป หลบไป
ผมว่าคุณควรอยู่ที่นี่ดูแลเมียคุณนะครับ
เรื่องของผัวเมียมึงไม่เกี่ยว
ผมไม่เกี่ยวไม่ได้ เสียสั่งให้ผมดูแลคุณอ่อน
มึงก็ไปดูคุณออนดิมึงเกี่ยวอะไรกับกู
นี่เดี๋ยวไอ้สมชาย
สมชาย
แกจะมาทำพี่เทพทำไมเนี่ยแกบ้าเหรอ
ผมแค่ดึงสติผัวคุณ ให้เขาจำได้ว่ามีเมียเป็นคุณ จะได้ดูแลคุณได้ดีกว่านี้
แกไม่ต้องมายุ่ง นี่มันเรื่องของครอบครัวฉันแกไปเลยนะ ไป ไงมั่ง เจ็บไหม
ไป
พี่เทพ
คุณเทพเป็นอะไรคะ
อีดาว
คุณออน คุณออนเป็นอะไรคะเนี่ย
หรือว่าไอ้จะเจ็บคลอด
ฮะเจ็บคลอดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไปโรงพยาบาลเลยค่ะไปโรงพยาบาลไอ้สมชายยืนเพื่ออยู่ไหนมาดิ
ไปโรงพยาบาลค่ะ
คุณออน คุณออน อีดาว อยู่นี่ค่ะ
จุกจุกจุก
โอ้สบได้แม่ซอยบ่ได้กินข้าวเด้มื้อนี้
ได้ กูรู้ว่าพวกมึงอะหาบ่ได้ดอกแต่หน่อยจนใหญ่บ่เคยหาปลาได้จักเที่ยกูเลยทอดปลามาให้
สอนเป็นอะไร
เจ็บท้อง
อุ้ย แม่ สอนเจ็บท้องแล้วสอนเป็นอย่างแม่
บ่แม่นมันจะออกลูกตี
ลูก อุ้ย แม่เราคอยต้องเห็นตั้งไหนนะแม่
กับพาไปหาหมอสั่นตัว
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
ไปไป
โอ๊ยแม่
โอ๊ย
ตอนไม่ไหวแล้วจ้ะ
ไหวบ่
บ่ทันแล้วลูก
ไม่อย่างหรอ
เด็กหน่อยสิออกแล้ว
แล้วมันจะออกมาทางไหนนะแม่
มันเอาออกบังเจ้าออกนั่นละ ถามอยู่นั่นละ จอย
ฮะ
บอกหำไปต้มน้ำออกมันตรงนี้ล่ะ
ไปต้มน้ำ โอ้ยบัก หายใจหายใจ
ใจเย็นๆลูก
โอ๊ย โอ๊ยเร็วๆหน่อยสิ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ใจเย็นๆลูก
หายใจ
มันตรงนี้แหละลูกมันตรงนี้แหละ ใจเย็นๆหายใจหายใจลึกๆลูกหายใจลึกๆหายใจลึกๆนะลูกนะ
ละครลิเกหมอลำดูทีวีช่องวัน 31 ดูออนไลน์แอป oneD
กันนะพระโอษฐ์หวานอย่างเดียวไม่ได้นะ
มอมพนางไว้วางพระไทยอย่าวันอย่าไว้ในอุปสรรคเด้อเชื่อมันในฮัก
เชื่อมั่นในรัก พลังลิเกเสน่ห์หมอลำฮะเออเออเอยจะนำรักเราเสด็จสู่แดนสุขสมฤทัย